A B C D E F G ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Alsochannel วันนี้พวกเรามาไหว้คุณพ่อคุณปู่เนื่องในโอกาสแห่งชาติ ว้าว
เมื่อก่อน ครั้งฉันเป็น เด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งเขา
อ่ะคุณพ่ออยู่ไหน
ให้จนฉัน เดินเป็น
จะไปดอกไม้
ต่อ
อ่ะเชิญคุณพ่อมาเลย
ก้าว
ไป
ทีละน้อยค่อยค่อยเข็น
นั่งกันไป นะ
จับเกาะ
อ่า
พ่อเดินเล่น
ไหนวันนี้มาทำอะไรครับ
ตามประสา
วันนี้วันอะไร
ยังไง
วันพ่อใช่ไหม
พ่อถอดรองเท้าไว้
ให้ดอกไม้พ่อก่อนขอบคุณค่ะ
ให้เห็น
ขอบคุณคร
ตรงนอกัชา
บ
ฉันเจ้าเด็กน้อย
ขอให้เป็นเด็กดีนะครับสุขภาพแข็งแรง
ลองใส่สวมด้วยภูมิใจ
ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนนะ
อยากใส่
ไม่เอาไม่เอา
กลัวเจ็บกลัว
เอาไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
แม้ชีวิต
อย่าไม่ดื้อไม่ซนนะครับทั้งสองคนนะเรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะคะ
ยังเดินไหว พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม ข้างหน้าที่ทิ้งไว้คือรอยเท้าที่พ่อเดิน ลูกเหยียบย่างไม่ห่างเหินเดินตามย่ำบุก ป่าเขาลำเนาไพร
เร็วมาไหว้คุณปู่กันเร็ว
ไม่ใครคราม
นะ เราไหว้คุณปู่กันเร็ว
เด็กน้อยก้าวอย่างพ่อ
อ่า เบาๆเบาๆเบาๆ
ไม่ท้อ
ครับเบาๆนะเบาๆนะ
เดินไป
อ่า
เติบใหญ่ถึงวันนี้
เอาดีๆนะไปไหว้คุณปู่กันเร็ว
เพราะชีวิตั
คร บ
ที่ผกผัน ฉันจึงได้รู้
ดูจ้า
ว่าการเดิน
คุณปู่
ไม่ง่ายดังใจ
เอาดิทุจ้าคุณปู่ยัง
วันที่ถูก
ทุจ้าคุณปู่ก่อนทุจ้าคุณปู่ก่อน
ทับถม ผมคืนใจ
ครับอยู่เย็นเป็นสุขนะ
สักเพียงไหน รองเท้าพ่อคู่ใหญ่
น้ำ
ยังสอน
เปี
ใจ
ครับ
ยก
เรา
ขอบคุณคุณปู่กันเร็วขอบคุณค่ะ
วันที่ถูก ทับถม
ขอบคุณคร
ผมคืนใจั
บ
สักเพียงไหน
ไปไหว้พระนะ
พ่อ
พ่อรักเจ้าสุดใจ ในทุกวันยังห่วง ดาวดวงน้อยเจ้ายังเดียงสา เฝ้าคอยคุ้มครองป้องภัย ให้เจ้าทุกเวลา เจ้าคือของขวัญจากฟ้าไกล เพียงให้เจ้าอิ่มท้อง เพียงให้เจ้านอนอุ่น ยอมพ่อยอมแม่หนักแค่ไหน สุขใจเมื่อยามเจ้ายิ้ม ปลอบโยนเมื่อร้องไห้ ใส่ใจ ห่วงใยเจ้าทุกนาที สิ่งที่พ่อหวัง เมื่อยามเจ้าเติบใหญ่ ลูกเอ๋ยให้เจ้าจงจำคำนี้ ไม่ต้องรวยล้นฟ้าแต่ขอให้เป็นคนดีแค่นี้พ่อก็ภูมิใจเกินพอ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กดกระดิ่ง Alsochannel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย